เออไปได้
งานไปแวะกินเหล้ามันเดินเนาะ เออ
ครับสวัสดีงามครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับลุงเบิร์ต เมนูเดิมๆลาบครับลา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 บเหนียวนะครับเนอะ ลาบงัวลาบควายครับวันนี้ครับ มาบ้านยายบานครับนี่ เหนียวมันเหนียวขึ้นแล้วเด้อพอเด้ออ่ะ พอข้างในตัวนี้ปะแค่ ข้างในเขา อ่ะ เอาให้เอาให้เอาเขียงให้ นักเลงลาบนักเลงลาบนักเลงซ่าหูดีนะครับสองแป้งลิ้นวันนะครับ อย่าแตกหมด
ทำอะไรลุง
มาครับผม ลาบครับลาบ เขียงแดงครับผมไม่มือมาแดงมีแหงเดิน ลาบครับลาบ
พี่พอเฮ็ดไง
ลาบเหนียวเหนียว
ลาบ้านยายบานมาเนี่ย
บ้านยายบานนี่ <laughs> แล้วบ้านยายบานยายบานนี่แกงก็
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดตัว
นี่ใส่บะน้อย
ใส่มันหน่อย
นี่
อืม
เต้าบะน้อย
เอาความสดของ
มีเฮ็ด
นี่ครับ
เฮ็ดพริกหนุ่ม
เอาความสดของเนื้อครับ หันก็ปะแค่
พริกมีแล้วนะยาย เออเด็ดเด็ด
เอาความสด
มีละมีละ
ความเหนียวเริ่มมาแล้ว
ดูเหนียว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 
ความเหนียวเริ่มมาแล้ว
จวนไปแข่งลาบกับมาไปอะลุงอะ
ปะแค่
อืม
หั่นข้างในเลย
มันแล้ว
อืมเอา หั่นข้างในค่อยไปลวกนะครับ เครื่องในลวกลวกสะดุ้งนะครับเนอะ นี่ครับล้างเรียบร้อยครับ ที่นี่เขาลาบไว้
เหนียวแน่นอนวันนี้
ลาบเหนียวนะครับลาบเหนียวต้องบอกลาบเหนียวด้วย
อ่ะ
อันนี้จะแกงมาน้อย
ลาบเหนียวเหนียวเราไปคั่วแต่
เสียของหมด ลาบเหนียวแล้วเอาไปคั่วนี่เสียของหมดนะป้าแขก อืมอย่าบ้านตำน้ำพริก มีดคมนี่เนาะ
ผมกานี่นะ หั่นน้อยๆจะนี่นะ
ลวกเพี้ยนะครับลวกเพี้ย พอสะดุ้งน้ำให้มันหมอกพอมันสุกนะครับถึงในนะครับ แล้วก็ไปหั่นไปซอยเอาน้ำมันไว้เป็นน้ำซุป ไม่กลนกับพริกลาบนะครับ อืมเข้มข้นนี่เนาะ
อันนี้เบาเนาะ
หนังว่องเบา คนละส่วนแล้วหนังว่องนี่บักกินไม่ได้
อืม ใส่เพะ
อืมเข้มข้นครับ
อืม
ผุดผุด
พอนะอืม
อืม ลวกข้างในครับ ใส่ลงไปลวกสะดุ้ง พอมันสะดุ้งมันสุกครับ ลวกเหมือนมันก็จะเหนียว พอดีพอดีกับบอล
นี่นะเนาะ
อืม ลิงแก๊สเลย เอาไฟแห้งๆเลย อืม
ใส่แล้วนะลุงเนาะ
อืมประมาณนี้ครับ
โอเคปิดแก๊สเลย
มาครับกวนลาบนะครับเนอะมา
คนลาบก็ต้องพอถ้วยลาบ
ลาบเขา อันนี้ลาบเครื่องใน พี่ลาบพยาบาลครับ เพชรก็แม่นี่
เผ็ดพริกเผ็ดน่ะ
เพชรครับ ปากปลายเนาะ มักเพชรอยู่แล้วเนาะ ปากปลายนะครับเนอะ ผงนัวนิดหน่อย นิดหน่อยอ่ะขี้เพ ขี้เพี้ยนะครับ
จะดูเด็ด
ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าหัวมันขม เดี๋ยวคนเฒ่ากินไม่ได้ เพราะลาบเหนียวเขามันต้องใส่ให้มันเยอะ เพี้ย ใส่น้ำเดียวถ้าเขาเอาขม ใส่ในคุกเลย หัวแม่มือบ่แดงมีแหงเดินนะครับพี่น้องเขา สะอาดถูกหลักอนามัยเครื่องในล้างแล้วหมด ขี้เพี้ยก็ไปลวกไปต้มแล้ว นี่ครับ
ลำๆนะลุง ลุงดอกลุงดอก ลาบเหนียวลาบเหนียว
ต้องจิ้มครับหอมป้อมใส่เลย
อืม
ผักชีนะครับ ใส่ไปเลย
ใส่เลยลุงเนาะเขาดูเอามือลาบดู ตาหวานละ ได้กี่แป้ง
สาม สามปิ๊ก สามปิ๊กครับ นี่ครับ เรียบร้อย
อ่า
สุดยอดครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ครับ
อ่า
ตักเสิร์ฟไปกวนกินเลยครับ
ใส่จานได้เลยเนาะ
ใส่จานได้เลยไป
โอเคอ่ะ
เรียบร้อย จัดใส่ขันโตกเรียบร้อยครับ ลาบกินกับผักกับ ข้อหกแกงหกนะครับเอาจัดเลย มาครับเริ่มครับ ลาบกับแกงเห็ด จัดเลย นี่นะครับ
สลับเจ๊อันนี้ก้อยกัน
สุดสุดสุดยอด จานน้ำปลากระใส่เนอะไม่ได้ที่ใส่น้ำปลาตอนคนนะ
แกงแกงมาน้อยจ้าน้ำปลาเนาะน้องเนาะ
น่าเจ๊น้ำปลามา
นี่ครับ อืม
ลาบเผ็ดนี่พี่น้อง
เผ็ดเอาไหม
อืม
จางมาล้ำเนาะ
อืม
น้ำปลามาละ
ใส่เลยใส่เลย
อันนี้สองอย่างนะอันนี้จางกันใช้ด้วย อืม
ไปจำได้ เออ แล้วกินปลาด้วยปอซื้อตัวสามสิบกว่านั้น
อยู่อย่างตัวห้าสิบ
ปลาน่ะ
อืม
อือหือ
ไม่ได้มาแบ่งให้ไม่เท่าไหร่ตัว
อืม
อืม
ใช่
ไม่รู้
อืม
แบ่งซื้อมาสี่ตัวสองร้อยบาทไม่ได้ใช่ไหม
นี่ยาแบ่งให้กันหน่อย
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ